ประจวบอีกรอบแวะมา ที่สำนักเจ็ดเจ็ดแป๊บหนึ่งคิดถึงเฉยๆครับพอดีว่าทางผ่านขอแวะมาดู Project DC2 หน่อย วันนี้เราเอาเจ้าโต้ไปด้วยไงแล้วเจ้าโต้ตอนนี้รับหน้าที่ดูแล ถ่าย Project DC2 พี่เคนนะครับ <laughs> น้องโต้เรามาด้วยก็เลยแวะมาดูนิดนึงว่าวันนี้ทำถึงไหนแล้ว เดี๋ยวดี โอ้โหงานแน่นเลย
ประกอบตู้แอร์อยู่
พี่สวัสดีคิดถึงจังเลย
นี่ไปไหนเนี่ย แล้วไปขับน้ำส้วมมา
ไปประ ไปประจวบ มาถึงก็บูลูกน้องอีกแล้ว ลูกพี่นั้นเปิดเปิดลุยแล้วเหรอพาดูเลยดิ
ยังเครื่องมีปัญหาอยู่หน่อย
อ๋อเหรอแล้วเริ่มเริ่มทำอะไรไปแล้วบ้างอ่ะ
เริ่มแล้วก็กัดหม้อพวกฝาหม้อน้ำงานอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้โหเติมไม่หยุดเลย อันนี้เริ่มแล้วเหรอพี่เริ่มลุยแล้วเหรอ
ใช่
ส่วนใหญ่ก็กัดงาน รถในอู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
พวกฝาหม้อน้ำแล้วมันทำอะไรได้บ้างอะพี่ของพี่อันนี้ฝา
โอ้ยสามแกนก็ทำได้เยอะนะ
ฝาวาล์วอะไรอย่างเงี้ยฝาเข้าวาล์วอะไรพวกนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่เล่นเป็นปะเนี่ย
นี่เป็น
<laughs> แล้วมันกัดได้ยังพวกเสื้อไหมหรือไม่ถึงขนาดนั้น
ได้หมดอะแต่ว่าเราต้องต้องคลิกเอา
อืมอันนี้พี่ก็ต้องจ้างคนที่แบบว่าเป็นพวกนี้ต่างหาก
ใช่ใช่
อ๋อ
ถูๆไถๆอ่ะ
อย่างนี้สบายหน่อยรถแข่งรถบ้าน แต่น่าจะเป็นเน้นรถบ้านใช่ไหมพี่
ใช่
พวกที่แบบเน้นโชว์สวยๆนี่
ตัดฝาหม้อน้ำ
นี่หม้อน้ำเนี่ย อ๋อ หล่อเลย แล้วช่วงนี้ทำอะไรโอ้โหรถเต็มอีกแล้วนะพี่
ไม่มีไม่มีพักเลย
มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆบ้างไหม
เยอะอยู่นะอยู่อู่สีบ้างอะไรบ้างยังไม่กลับมาเลยแบงค์
ส่วนใหญ่ซูเปอร์ใช่ไหมครับ
ป้าสกายไลน์ป้า
อืม อืมแต่รถแข่งปีนี้จะเป็นไงบ้าง
ไม่ได้จัด
ยังไม่ได้จับ เดี๋ยวเราค่อยมาตามโปรเจกต์เหมือนเดิมนะครับน้ำส้มเดี๋ยวเข้ามาทีตอนก่อนจูน <laughs> ดูดิงานแน่นซูเปอร์กลับมาแน่นอีกแล้ว ลูกค้าที่สำนักก็ยังเยอะเหมือนเดิม แต่แต่ปีนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีรถเดิมๆแล้วใช่ไหมพี่หรอ
เป็นซิ่งละ
เป็นรถซิ่งซะเยอะเนาะ
ใช่รถซิ่ง
โหดูงานเยอะเหมือนเดิม แต่มอไซค์ทั้งนั้นเลยนะ ตรงนี้ลูกพี่บูแต่มอไซค์ ได้ข่าวพ่นสีเองด้วย รถยังแน่นเหมือนเดิม สวัสดี นี่นะขนาดมือท่อมือท่อเรายังต้องทำมอไซค์เลย รถไม่ทำแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> ครับ แต่โจ๊กด้วยนะครับ ได้เข้ามาอยู่ด้านในแล้ว นี่รถพี่เก่งก็ยังอยู่นะครับ เว้นสองคันนี้ก็ ยังอยู่เหมือนเดิม มาตามคันนี้ จะไป Honda Day อันนี้มาจอด ดี ซี ทู พี่เคนเรานะครับมาจอดแทนที่น้ำส้มจะทำเป็น B Turbo และก็ขับสี่นะครับคือตอนนี้เดี๋ยวรอรอเกียร์มาอันนี้เกียร์ที่ใส่ไปจะเป็นเกียร์ขับสอง นะครับใส่ไปก่อน mock up เฉยๆ กาโต้มาแล้ว ใช้ท่อดีกาโต้นะครับสำหรับคันนี้นี่เดินมีแอร์ด้วยนะเนี่ย อยู่ที่อันนี้ครับ โอ้โหอินเตอร์ใหญ่มากอินเตอร์สปีดแฟก ไซส์โคตรใหญ่เลยอ่ะดูความหนาดิจะใส่กันชนยังไงอ่ะ โอ้โห อินเตอร์ไซส์นี้มันสำหรับรถ drag อ่ะที่กันชนไม่ใช่กันชนเดิมอ่ะแต่ต้องตัดคานละเมื่อวาน เห็นว่าทาบไปแล้วแล้วไม่ได้ใส่กันชนเดิมไม่ได้อันนี้ก็เซ็ตเทอร์โบเขานะครับ ใช้กาเลต ดูสวยงามเบิกใหม่ด้วยเนี่ย ใบ billet ด้วย ไซส์กำลังดีพูดถึง นี่เป็นไง จานหน่อยเรามา โมมอไซค์ซะแล้ว
ทำมันจ้าบ
อ๋อมันทำมันจ้าบใช่ไหม
ทำมันจ้าบ
อ๋อคนมุงเยอะเนี่ยคนทำมันจ้าบนี่
ทำมันจ้าบ
เออช่างไฟไปไหนแล้วเนี่ยช่างไฟเหรอ
ยังไม่มา
ยังไม่มาช่างไฟ
คนนู้นเลย
เออแอร์เย็นใช้ได้เลยน้ำส้มนี่ช่างแอร์เราอยู่นี่เอง
เย็นไหมพี่
เอ้ยเย็นเย็นอยู่
ยังเย็นอยู่ไหมว่า ถ้าไม่เย็นก็น้ำแข็งใส่หน่อย
ความร้อนก็ไม่ขึ้นความร้อนได้แปดสิบ รถติดติด
ความร้อนดี
เออวันนั้น
ล้อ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 รถติดแอร์เย็นไหม
ก็เย็นนะก็เย็นอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ยังขับใกล้ๆไงแต่แค่เบรกมันสากมันดันเฉยๆ เออมันไม่มีอะไร
ไม่ผมห่วงความร้อนแอร์แหละมันไม่มีระบบระบบระบายความร้อน
อืมหัวความร้อนว่าน้ำสุดแล้ว แต่ว่า
ทำ
ขับแบบติดๆในซอยประมาณนะแปดสิบยังใช้ได้อยู่ถือว่าโอเค
โอเคใช้ได้นะ ห่วงเหมือนกันห่วงว่าแอร์แอร์แม่งใช้ได้ปะวะ
เออเย็นเย็นใช้ได้อยู่ ถือว่าแบบ สามารถขับใช้งานได้เลยอ่ะ ถ้าจะขับอ่ะนะ เคยทำดีครับขี่ยัง
ไม่เคย
งานหินนี่หว่า เดิมๆ feel นี้เริ่มไม่ค่อยเห็นละ น้อย ส่วนใหญ่จะทำเครื่องหมด ก็นี่คันนี้เขากลับมาถอยเล็กแล้ว โอ้โหคนละไซส์เลยอะ ดูผิดตาไปเลย ตอนแรกเต็ม เขามาลดแรงม้านะครับสำหรับคันนี้ คันนี้รื้อเครื่องออกซะแล้ว ทำอะไรเพิ่มอีกก็ไม่รู้นะครับ คันนี้ number สอง นี่คือคันที่เราเคย เอาไปขับ มารื้อเครื่องอยู่แล้ว กัดเล่นอยู่ ยังไม่ได้ขึ้นชิ้นงานจริงๆ บอกให้เรามาห้อยคอหูหนักกว่านี้ มีเนียมแท่งเลย หน่อยก็ ฝาครอบวาล์วก็ไม่ใช่แบรนด์พวกนี้นะ ที่นี่อาจจะเป็น จาก Powerhouse Racing ก็จะเป็น อ๋อเจ็ดเจ็ด Racing อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าเครื่องมาแล้ว แต่ยังช่วงอยู่ในช่วงลองลองงานอยู่ ยังไม่ได้แบบ เป็นชิ้นงานขึ้นมาจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย เรารีบไป ประจวบต่อ เราแค่แวะมาหาลูกพี่แป๊บเดียว